สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO Fund Day ประจำวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันปณิสาเรืองชัยนิคม และนักวิเคราะห์ของเราค่ะ คุณเต้ธนพลบำรุงพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเต้คะวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อเศรษฐกิจเวียดนามโต 5.7% ต่ำกว่าคาดนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อจากนี้ค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ ตัวเลข GDP ของทางเวียดนามนะคะ ก็ออกมาเติบโตสูงนะคะ แต่ก็ยังต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะว่าเพราะว่าคาดไว้ว่าจะโตถึง 6.4% เลย ซึ่งตัวเลขจริงที่ออกมาเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างและเป็นผลมาจากอะไรบ้างคะ
ครับผม ก็สำหรับตัวเลข GDP เวียดนามล่าสุดนะครับ ก็ออกมาเนี่ย 5.66 ตลาดทำไว้ที่ 6.4 นะ แล้วก็ไตรมาสก่อนเนี่ยโต
ค่ะ
6.7 ก็ถามว่าก็ชะลอตัวพอตัว ถามว่าไอ้ตัวที่มันชะลอตัวลงเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่กระทบนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยหลักๆเลยนะ คือภาคการส่งออกนะ ก็อย่างที่รู้กันว่าการบริโภคในกลุ่มประเทศหลักๆเนี่ยมันชะลอตัวลง อีกครั้งยังเจอตัวของ
ค่ะ
สงครามในตะวันออกกลางตรงเรดซี
ค่ะ
นะครับ ตรงนั้นเนี่ยทำให้การขนส่งก็ประสบปัญหา แล้วก็พอเขาเรียกการบริโภคประสบปัญหาอีกภาคการผลิตในประเทศเนี่ยมันเลยได้รับผลกระทบนะฮะ แต่ว่าแน่นอนว่าทางของหน่วยงานภาคเวียดนามเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะช่วย ก็คือ ตอนนี้เนี่ยเขามีภาวะเรียกว่าอะไรนะ ดอกเบี้ยสูงอยู่เขาก็มีแผนที่ออกมาตรการมาช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีแผนที่ว่ามาช่วยพวกภาคอสังหาภาคอะไรพวกนี้ด้วย ก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมแหละ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังต้องรอดูว่าเศรษฐกิจโลกมันจะไปทางไหนต่อ เพราะเขาก็พึ่งพาภาคการส่งออกพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกตัวเลขหนึ่งที่เห็นแล้วค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คือตัวเลขของยอดจดทะเบียนรถยนต์ในเวียดนาม
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวเลขเดือนที่ผ่านมาเนี่ย 100,000 กว่าคันเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เรียกว่า ต่ำ นอกจากช่วงโควิดแล้วอ่ะ นี่เป็นจุดที่มันต่ำสุดเลย
อืม ค่ะ
ก็คือเศรษฐกิจโลกและการส่งออกเนี่ยมันค่อนข้างประสบปัญหาจริงๆนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าตัวของเวียดนามเองเนี่ย ถึงแม้จะเติบโตได้ดีอยู่ โดดเด่นในกลุ่ม แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมมองว่าตัวเลข GDP อาจจะมีดาวไซด์หน่อยนึง นะ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะค่อน ไม่เรียกเมื่อวานทาง World Bank ก็มีออกตัวเลขมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตัวเลขที่ออกมาเนี่ย จริงๆก็ว่าไทยเราโดนหนักกว่าเวียดนามนะ
ค่ะ
จริงๆ World Bank เนี่ยปรับเวียดนามขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวขอไปสไลด์อีกหน้าหนึ่งเลย นะครับ นะ ของเวียดนามเนี่ย ตอนแรกเนี่ย World Bank เขาทำไว้เมื่อเดือน October ปีที่แล้วนะ เดือนตุลาทำไว้เนี่ย 4.7 พอมาเดือนนี้ April ปรับเป็น 5.5
อืม
แต่ปรับปี 2025 ลง ก็ปี 2 ก็ปรับขึ้นจาก 5.5 เป็น 6 ก็คือเวียดนามเนี่ยปรับขึ้นหมดเลยแต่ผมมองว่าด้วยตัวเลขของเรียกว่า
ค่ะ
GDP เวียดนามล่าสุดออกมาสถานการณ์ในตะวันออกกลาง
ค่ะ
สถานการณ์ในแต่ละประเทศเนี่ย ผมว่าตัวเลขนี้จะมีdownside อยู่บ้างนะฮะ
อืม
ก็เป็นปัจจัยกดดัน แต่ว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยนี่ไทยเราโดนหนักนะจาก 3.4 ลงเหลือ 2.8 3.5 ลงเหลือ 3 ก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยถึงแม้แนวโน้มมันจะนั่นแต่ยังไงก็ยังน่าสนใจ
ค่ะ อืม
มากๆในกลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ อย่างงี้สัปดาห์นี้เราต้องจัดพอร์ตยังไงดีคะเพราะว่าเราก็มีการแนะนำลงทุนในเวียดนามด้วยที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ก็สำหรับตัวพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวียดนามเป็นตลาดที่quarter ที่ผ่านมาเนี่ย perform ดีมากเลยนะ
ค่ะ
ขึ้นมาแบบ 20% ได้
อืม
นะครับ แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยเรามองว่าในช่วงของ quarter 2เนี่ยอาจจะมีเรียกแรงขายทำกำไรเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะถึงแม้ว่าปัจจัยพื้นฐานต่างๆเนี่ยดูโดดเด่นสุดในกลุ่ม แต่ว่าโอกาส take profit ยังมี ดังนั้นเนี่ยถ้าหากใครที่ซื้อตั้งแต่ต้นปีแล้วมีกำไรอยู่พอตัวเนี่ยผมมองว่าสามารถใช้จังหวะนี้ take profit ไปก่อนได้
ค่ะ
แล้วรอตลาดย่อตัวสัก 5% 8%เลยแนวเนี้ยค่อยกลับมาใหม่
อืม
นะเพราะมองว่าตอนนี้เนี่ย upside มันอาจจะมีไม่เยอะมาก
ค่ะ
นะผมมองว่าสัก1,300 1,300นิดๆมันก็ได้แบบสุดแล้วล่ะ
ค่ะ
ดังนั้นตัวของเวียดนามถ้าใครยังไม่มีให้รอย่อก่อน ถ้าใครมีอยู่ก็ take profit แล้วรอจังหวะย่อตัวเข้าใหม่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของ Fixed Income เนี่ย ที่เป็นตัว core port ของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทางฝั่งของ US เรามีเรียกมีความกลัวเพิ่มขึ้นแล้วกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าตัว bond yield ล่าสุดมันกลับมา 4.3 อีกแล้ว
อืม
เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐมันแข็งแกร่งเหลือเกิน
ค่ะออกมาดี
ใช่ มันก็มีโอกาสที่เฟดจะเล่นตัวที่ว่าเดือนมิถุนาเนี่ยอาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ย นะฮะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างสวนทางกับทางตลาดโลก เพราะว่าอย่างยุโรปอะไรพวกนี้อาการเขาหนักกว่าเยอะ ดังนั้นเนี่ยมองว่ายุโรปมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยได้ไวกว่า ดังนั้นถ้าใครคิดจะเก็บกลุ่มนี้เพิ่มเนี่ยก็มองว่าเป็นตัวของอย่าง TG Bond จะน่าสนใจกว่านะฮะ
ค่ะ
TG Bond เนี่ยโอเค มันอาจจะลดดอกเบี้ยช้า แต่ยังไงมันก็ต้องมานะครับ
ค่ะ
ดังนั้นใครมีอยู่ก็อย่าเพิ่งถอดใจไป
ค่ะ
นะสำหรับต่อมานะฮะตลาด Develop Market เนี่ยตัว KFG Brand A กับตัวของ SPNGF เนี่ยตัวญี่ปุ่นก็ยังคงมุมมองเดิมอยู่นะ ก็คือใครมีอยู่กำไรเยอะทยอย take profit
ค่ะ
ผมมองว่าหุ้นโลกรอบนี้มันขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วล่ะ ญี่ปุ่นก็ new high กันไปแล้วตอนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยผมว่า ใครมีกำไรแล้วก็อาจจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะอย่าเพิ่งโลภมาก
อืม ค่ะ
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันเป็นปัจจัยลบแทรกเยอะ
ค่ะ
นะครับ ทางฝั่งของอินเดียนี้ก็มองว่ามันอาจจะเรียกปีนี้ไม่ได้ขึ้นมาโดดเด่นเพราะมันขึ้นแรงมากปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นโฮแล้วก็รอจังหวะย่อแต่มันไม่ได้น่ากลัวมากเหมือนอย่างสองตลาดที่ขึ้นแรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่ม tech เนี่ยก็เป็นเรียกว่าค่อยๆเก็บสะสมแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็ใจเย็นๆ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารแล้วก็การจัดพอร์ตที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะสามารถจะติดตามรายการเรานะคะได้ทุกวันอังคาร 4 โมงเย็นผ่านช่องทาง YouTube Facebook TISCO Securities ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ